สวัสดีครับผมซิโตะมาโตะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมจีบไอโตะภาคที่หนึ่งก็ตอนอาหารบนดาดฟ้า จะเล่นถึงภาคไหนก็ไม่รู้นะครับจะลองเล่นดูนะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งขออภัยครับ <laughs> เอาละ เริ่ม <coughs> มาเลยนี่นะครับ คุณจะไปไหน คุณจะไปไหน เมื่อพบพี่ไอโตะที่ เรียนนะครับผมเรียนสิครับ <laughs> มีคำถาม3ข้อห้องน้ำชาย โรงเรียนจะไปภาคสอนคุณพบไอโตะกำลังกินข้าวก่อน3ช้อยนะครับ ไป นั่งกินข้างๆ ไปหาไปห้องน้ำชาย <coughs> ไม่เอาหาตดติด นั่งกินข้างๆได้แหละ อันนี้ที่ไอโตพูดนะครับ นี่เธอนะ ชอบกินอะไรหรอ <laughs> ผู้ชาย อีกอันนึงนะครับ ก็ราเมงนะ ราเมงเน่ง ที่ไอโตพูดนะครับ งั้นเหรอ นั้นฉันไปก่อนนะ จะไป เข้าห้องเรียนแล้ว ตุยตูด <laughs> อะไรเนี่ยไง อีกอันนะครับ งั้นฉันไปด้วย ฉันไปด้วย อยู่ดีๆ นิวคุณก็โผล่มาเตะนิวคุณ กิบลิจนออกมา <laughs> มันก็น่าสงสารนะเตะพี่นิวคุณเขา อันนี้ไอโตพูดอีกแล้วอ้าว นิว คุณหวัดดี คุณจะพูดว่าอะไรสวัสดีค่ะพี่นิว จินวาย <laughs> คืออะไรเนี่ย พี่นิวคุณพูดนะครับหวัดดีพูด ไปโรงเรียนเข้าแล้วไปห้องเรียนกันเถิด อีกแล้ว <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะอีกิฟจนออกมาคืออะไรอ่ะนี่ไม่รู้เนี่ย ระหว่างเรียนอยู่ก็เกิดระเบิดขึ้น ฮะ ไปภาคสอนนะครับ ทราบครับ ภาคสอนใช่ไหม กดภาคสอนเลย เริ่มเลยครับภาคที่สอนครับผม เล่นภาคหนึ่งนี่ยันในเมื่อกี้ หลังจากห้องเรียนระเบิด ไม่ใช่ โดนตดตาย โดนตีตาย ไม่ใช่โดน ตึกตาย กระโดดตึกตาย เขียนดีๆหน่อยสิครับ ไม่ คุณจะทำไงต่อหาพี่ไอโตะหนีไปคนเดียวต้องพาพี่ไอโตะหนีไปด้วย พี่ไอโตะบอกหนีเร็วๆหนีนอนหาไปคนน้ำชายจะบ้าเหรอหนีไป คุณหนีสำเร็จไอ อีกแล้วเหรอไอโตะไปห้องน้ำชายพักก่อนพักเหนื่อยหน่อยอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงโผล่มาแล้วบอกว่าฉันเป็นสาวน้อยเวทมนต์ชื่อว่า พี่หมายใช่ไหมเนี่ยชื่อนี้พี่หมายใช่ป่ะ ฉันพาไอโตะไปเพื่อจะพาไป เปลี่ยนชีวิต ขอน มันอ่านว่าอะไรนะ อ่านไม่ออกแล้วกันนะ มี3ช้อยให้ผมตอบนะครับอย่านะ อันนั้นไอโตะเป็นสาวดุ้น ตามไปตามไป คุณวิ่งตามพี่ไม้ไป ตามต่อ ใช้อะไรดีจนออกมากิบลิแต่กิบลิ <laughs> อะฮิกิฟฮะฉันจะยอมปล่อยไอโตะไป ปล่อยไอโตะมา ช่างเถอะ ไอโตะมาจะ ดีด้วย เห็นมันมีช้อยเลยนะครับขอแป๊บนึงนะครับผมหยุดกัน อ๋อกลับมาแล้วครับผม อันนี้ภาค3แล้วตอนที่3การจีบเกมจีบไอโตะตอนที่3นิวคุณฉันจะ ม้วนไอโตะคืนมา ทำไงต่อดี พาไปห้องน้ำชาย ตามนิวคุณไป ตามนิวคุณไปแล้วกัน <coughs> คุณ ผมพูดนะครับนิว หยุดนะนิว นิวจินก็ตามมาสิ เรื่องอะไรจะปล่อยล่ะ <laughs> คืออะไร <laughs> คิดว่านิวคุณจะตอบอะไรใช่ไหมครับ แน่จริงก็ตามมาสิ เรื่องอะไรจะปล่อยล่ะ น่าจะอันนี้ อินหนึ่งปล่อยอะไรปล่อยฮารัน เล่นใหม่เลย เล่นใหม่ครับ ตอนนี้คุณไป คุณจินจะตามมา คุณพบกับไออาเบะเป็น ใกล้กับ ขอนไอโตะหายไปคนน้ำสายสู้สิครับสู้ อาเบะปรากฏตัว โอ้ยโอ้ย นี่ตาดีดีไหมเนี่ยอาเบะ อาเบะมันคืออะไรนะ จำไม่ได้จำมัน ผมไม่อยู่อะผมหนีละ3DS อันนี้รัดคน มาถึงแล้วเหรอ 3DS ครับ เอ๊ะ รัดคูณนี่ใช่คนดันคนนั้นเหรอ ใครอะ <laughs> รัดคูณเก็บค่าโอ้ my god ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหนูภาค3จะต่อกัน ไม่รู้วันไหน ไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากที่รับชม ไปละ ดี